The sound you hear is the ticking clock. We are in the final countdown to limit global temperature rise. And time is not on our side.
ปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่ธรรมชาติส่งคำเตือนอย่างหนักหน่วงถึงมวลมนุษยชาตินะครับว่าหายนะจากภาวะโลกเดือด ไม่ได้เป็นแค่คำขู่อีกต่อไป อากาศร้อนจัดจนคนล้มตาย น้ำท่วมที่พร้อมถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้า หิมะตกในทะเลทรายและคลื่นสึนามิในกรีนแลนด์ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นี้ไม่ต่างอะไรจากทีเซอร์หนังวันสิ้นโลกที่มนุษย์ผู้เป็นทั้งนักแสดงและผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ ถึงเวลาต้องเลือกครับว่า จะเขียนบทให้ตอนจบลงเอยแบบ Happy Ending หรือแบบโศกนาฏกรรมที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย รายการ Key Message ขอพาย้อนกลับไปทบทวนครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ โลกของเราเผชิญผลพวงจากภาวะโลกเดือดในรูปแบบใดบ้างและเรายังเหลือเวลาอีกแค่ไหน ที่จะหยุดยั้งวันสิ้นโลก ฤดูร้อนปีนี้หลายภูมิภาคถูกปกคลุมด้วยความร้อนที่ทุบสถิติกันทั่วหน้านะครับและสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนอย่างคาดไม่ถึง ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต้องเจอกับอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส ความร้อนระดับนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับสำหรับผู้แสวงบุญชาวมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะ โดยมีรายงานผู้ล้มป่วยและเสียชีวิต ถึง หนึ่งพัน คนครับ ส่วนที่เม็กซิโกคลื่นความร้อนต่อเนื่องหลายสัปดาห์ไม่เพียงแค่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับร้อยรายนะครับแต่ยังเกิดปัญหาไฟฟ้าดับและขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงจนกลายเป็นวิกฤตด้านสาธารณูปโภคชั่วคราว ทางฝั่งเอเชียที่ประเทศญี่ปุ่นก็เจอกับวันอากาศร้อนสูงอุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสจำนวนมากถึง แปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ประชาชนญี่ปุ่นมากกว่า เจ็ดหมื่น คนครับถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยอาการโรคลมแดด ขณะที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเราก็คือไทยเมียนมาและเวียดนามก็ประสบกับอากาศร้อนเป็นประวัติการณ์ไม่แพ้กัน เพิ่งมีข้อมูลออกมายืนยันครับว่าปีนี้ทั่วโลกอากาศร้อนจัดระดับที่ว่าสามารถโค่นสถิติเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่เคยถูกจารึกไว้ว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ลงได้ ครั้งนั้นครับอุณหภูมิเฉลี่ยโลกพุ่งไปถึง หนึ่งจุดสี่ห้า องศาเซลเซียส แต่ว่าปีนี้ไต่ระดับไปเป็น หนึ่งจุดห้าห้า องศาเซลเซียสแล้วครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อุณหภูมิที่สูงขึ้นส่วนหนึ่งเกิดจากปรากฏการณ์เอลนิโญที่ทำให้น้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกอุ่นขึ้นความร้อนจากน้ำทะเลจึงถูกปล่อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและส่งผลให้อากาศร้อนขึ้นกว่าเดิม แต่หลังจากสิ้นสุดเอลนิโญและก็เข้าสู่ปรากฏการณ์ลานิญาเมื่อช่วงกลางปีซึ่งปกติจะช่วยให้อากาศเย็นขึ้นเล็กน้อยครับแต่ว่าปีนี้อุณหภูมิกลับไม่เย็นขึ้นเลย นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานครับว่าอาจเป็นเพราะว่าสภาพภูมิอากาศมันเสียสมดุลไปแล้วจนอุณหภูมิโลกไม่ลดลงมาอย่างที่มันควรจะเป็น ถัดจากอากาศร้อนจัดสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือนครับคือปรากฏการณ์ฝนตกแบบฟ้าถล่มจนเกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าประเทศในตะวันออกกลางที่ทั้งปีแทบจะไม่มีฝนตกเลยอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะต้องเจอกับน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีจากฝนที่ถล่มลงมาอย่างหนักมากกว่า สองร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตรภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มวลน้ำที่เข้าปกคลุมทั่วทั้งเมืองทำให้การจราจรที่ดูไบกลายเป็นอัมพาตอีกทั้งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ คนจากเหตุการณ์นี้ครับ ตอนแรกก็มีการถกเถียงกันครับว่าสาเหตุฝนตกหนักในครั้งนี้มาจากการทำฝนเทียมหรือไม่แต่ท้ายที่สุดครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนลงความเห็นตรงกันครับว่า เป็นผลมาจากภาวะโลกเดือด และการขาดระบบการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพของดูไบและในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ในภูมิภาคตะวันออกกลางบ่อยขึ้นเพราะช่วงเวลาเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างโอมานและซาอุดิอาระเบียก็เจอฝนตกหนักแบบผิดปกติไม่แพ้กัน สำหรับประเทศไทยครับแม้จะมีเหตุการณ์น้ำท่วมให้เห็นอยู่แทบทุกปี แต่ภาพที่อำเภอแม่สายที่ปกคลุมไปด้วยโคลนตัวเมืองเชียงใหม่ที่น้ำท่วมขังอยู่หลายวันและจังหวัดตราดที่น้ำท่วมหนักนี่ไม่ใช่ภาพที่เห็นได้เป็นปกตินะครับ ปีนี้ที่ไทยของเราฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาหลายจังหวัดในภาคเหนือต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลันจนบ้านเรือนและไร่นาของประชาชนเสียหายแบบยับเยิน ดร.เสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติประเมินครับว่าน้ำท่วมภาคเหนือในครั้งนี้เสียหายเทียบเท่ากับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามท่ามกลางเหตุการณ์น้ำท่วมมากมายที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั่วทั้งโลกต้องยกให้กับน้ำท่วมที่สเปนครับที่หนักมากที่สุดในหลายชั่วอายุคน ซากรถนับร้อยคันถูกน้ำพัดมากองทับถมกันกลายเป็นกองขยะมหึมา ราวกับหลุดออกมาจากฉากของหนังวันสิ้นโลก นี่เป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นที่แคว้นบาเลนเซียทางตะวันออกของประเทศสเปน หลังฝนตกแบบฟ้าถล่มนานต่อเนื่องกว่า แปด ชั่วโมง และปริมาณน้ำฝนเทียบเท่ากับฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งปี มวลน้ำเชี่ยวกรากไหลลงสู่ถนนหลายสายของเมืองอย่างไร้การควบคุม บางคนต้องปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคารถเพื่อเอาตัวรอด บางคนยังนอนหลับอยู่ในบ้าน มีรายงานผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย ราย และถือเป็นน้ำท่วมที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในยุโรป สิ่งที่เกิดขึ้นถูกอธิบายว่ามาจากปรากฏการณ์ดาน่าหรือพายุดีเปรสชันที่มีระดับสูงสุด ซึ่งแตกต่างจากพายุฝนฟ้าคะนองทั่วไปตรงที่มันสามารถก่อตัวขึ้นได้โดยไม่ขึ้นกับกระแสลมกรดที่พัดมาจากขั้วโลกหรือกึ่งเขตร้อนเลย แต่มาจากการปะทะกันระหว่างมวลอากาศเย็นและอากาศอุ่นจนก่อให้เกิดเมฆฝนที่กักเก็บน้ำในปริมาณมหาศาล เมฆเหล่านี้สามารถลอยตัวอยู่เหนือพื้นที่เดิมได้นานหลายชั่วโมงครับ จึงทำให้ฝนตกหนักในบริเวณเดียวและทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ได้ ทางตะวันออกและทางใต้ของสเปนเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวต่อปรากฏการณ์นี้เป็นพิเศษ เนื่องจากตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มวลอากาศที่อุ่นชื้นและแนวอากาศเย็นมาบรรจบกันในภูมิภาคที่มีภูเขา จึงยิ่งเอื้อต่อการก่อตัวของเมฆฝนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีผลโดยตรงต่อปริมาณฝนที่เมฆเหล่านี้กักเก็บได้ โดยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อการอุ่นขึ้นทุก หนึ่ง องศาเซลเซียส จากข่าวสารต่างๆทุกคนสามารถรับรู้ได้ครับว่าปีนี้ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วมและอากาศร้อนจัดมีเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าเราย้อนดูข้อมูลจำนวนภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลก นับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ความจริงแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาครับ จำนวนภัยพิบัติเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี และคงตัวอยู่ในระดับที่สูงมาตั้งแต่ปี สองพันห้า แล้วครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำท่วมและสภาพอากาศสุดขั้วนั้น ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมากที่สุด จึงมีความเป็นไปได้ครับว่าผลกระทบของภาวะโลกเดือด อาจทำให้ปีถัดๆไป เราจะได้เห็นข่าวน้ำท่วมและอากาศร้อนจัดบ่อยมากกว่าวันนี้อีกครับ ปกติเมื่อพูดถึงสึนามิเราจะนึกภาพว่าต้องเกิดขึ้นในทะเลใช่ไหมครับ แต่ในดินแดนอันหนาวเหน็บมีน้ำแข็งปกคลุมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอย่างกรีนแลนด์กลับมีสึนามิเกิดขึ้นด้วยครับ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องวัดแผ่นดินไหวได้ตรวจพบการสั่นสะเทือนปริศนาที่ไม่เคยเจอมาก่อน ตั้งแต่บริเวณขั้วโลกเหนือไปจนถึงขั้วโลกใต้ สัญญาณนี้มันแตกต่างจากแผ่นดินไหวปกติครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เสียงแหลมหรือว่าดังกึกก้อง แต่ว่าเป็นเสียงฮัมแบบเดิมซ้ำๆ แถมปกติสัญญาณแผ่นดินไหวมักจะอยู่แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่สัญญาณนี้อยู่นานต่อเนื่องถึง เก้า วัน นักธรณีวิทยาตามหาที่มาของสัญญาณนี้ไปจนถึงทางตะวันออกของกรีนแลนด์ แต่ก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนได้ และหนึ่งปีถัดมาครับ ปริศนาก็ได้รับการคลี่คลายครับว่า แรงสั่นสะเทือนนั้นเกิดจากคลื่นสึนามิ ซึ่งเกิดจากการถล่มลงของธารน้ำแข็งบริเวณเชิงเขาที่สูงเกือบ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร บนพื้นที่ห่างไกลชื่อว่าฟยอร์ดิกสัน ทำให้หินและน้ำแข็งประมาณ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรถล่มลงไปในทะเล และกลายเป็นคลื่นสึนามิที่สูงถึง สองร้อย เมตร ก่อนลดระดับลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบ เมตร คลื่นนี้กระแทกกลับไปกลับมาในฟยอร์ดทุกๆ เก้าสิบ วินาที คล้ายกับน้ำที่สั่นอยู่ในอ่างอาบน้ำ และแรงสั่นสะเทือนนั้นก็สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลกครับ ทางตะวันออกของกรีนแลนด์ไม่เคยประสบกับเหตุการณ์ดินถล่มและสึนามิเช่นนี้มาก่อนครับ แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นครับว่าอาร์กติกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาอุณหภูมิที่อาร์กติกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ โดยร้อนขึ้นเร็วกว่าส่วนอื่นของโลกถึง สี่ เท่าตัว ซึ่งเมื่อธารน้ำแข็งละลาย หินบนภูเขาก็สูญเสียความมั่นคงไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ถล่มลง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรีนแลนด์เคยเผชิญกับคลื่นสึนามิที่เกิดจากดินถล่มมาแล้วครับ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ รายและบ้านเรือนถูกพัดหายไป นักธรณีวิทยาเตือนครับว่าภัยคุกคามลักษณะนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรีนแลนด์เท่านั้น เพราะว่าฟยอร์ดที่มีลักษณะคล้ายกันยังพบได้ในภูมิภาคอื่นๆ เช่น 阿拉สกา แคนาดา และนอร์เวย์ ซึ่งอาจเสี่ยงเผชิญกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันได้ในอนาคต อีกเหตุการณ์ที่ดูเหลือเชื่อจนอาจจะทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นภาพจาก เอ ไอ หรือเปล่านะครับ คือทะเลทรายซาฮาราที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความร้อนและแห้งแล้งของโลกใบนี้ มีหิมะตกครับ ระยะหลังมานี้ทะเลทรายซาฮาราโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาแอตลาสมีหิมะตกให้เห็นบ่อยมากขึ้น ซึ่งตามข้อมูลของนาซาเมืองอาอินเซฟราประเทศแอลจีเรียที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาแอตลาสและอยู่สูง หนึ่งพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ตลอดช่วง สี่สิบสอง ปีที่ผ่านมา เมืองนี้เคยมีหิมะตกถึง ห้า ครั้ง ล่าสุดคือเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่อุณหภูมิลดลงถึงติดลบ สอง องศาเซลเซียส และเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีนี้เองครับ ภูมิภาคอัลจอบทางตอนเหนือของซาอุดิอาระเบีย ทะเลทรายที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน เรียกได้ว่าถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ ที่มีหิมะตกเกิดขึ้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียอธิบายครับว่าความผิดปกตินี้เกิดจากระบบความกดอากาศต่ำเหนือทะเลอาระเบีย ทำให้อากาศชื้นรวมตัวกับอากาศร้อนจากทะเลทราย ก่อให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตก ลูกเห็บ และแม้แต่หิมะในบางพื้นที่ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย อนาคตก็อาจได้เห็นภาพลักษณะนี้อีกครับ ครอบครัวและนักท่องเที่ยวต่างก็พากันชื่นชมความงดงามอันแปลกตาของหิมะบนทะเลทราย เด็กๆสนุกสนานกับการปั้นตุ๊กตาหิมะ และเล่นปาหิมะกันอย่างร่าเริง แต่ภายใต้ความสุขเหล่านี้ครับ อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าสภาพอากาศโลกกำลังวิบัติ สิ่งที่กำหนดเส้นตายของมนุษยชาติคือการควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เฉลี่ยเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อปี สองพันสิบห้า ประเทศต่างๆได้ตกลงกันผ่านความตกลงปารีสที่จะรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยโลกในระยะยาวให้ต่ำกว่า สอง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจำกัดการเพิ่มขึ้นไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ภายในสิ้นศตวรรษนี้ เพราะว่านี่คือจุดตัดที่นักวิทยาศาสตร์เตือนมานานแล้วว่า หากก้าวพ้นไปผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเลวร้ายยิ่งกว่าที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้เสียอีก ซึ่งขณะนี้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นแล้ว หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ อย่างไรก็ตามทั่วโลกได้สัมผัสประสบการณ์อุณหภูมิสูงเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ติดต่อกัน สอง ปีแล้วครับ แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆและไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายของเราจะล้มเหลวลง เพราะว่าตามเป้าหมายอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกต้องเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปีขึ้นไป แต่ว่าต่อจากนี้เราอาจจะเจอปีที่อุณหภูมิเฉลี่ยมันสูงขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสมากขึ้นไปเรื่อย เพราะว่ารายงานล่าสุดจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกชี้ให้เห็นครับว่าช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบแปด มีโอกาสถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิโลกเฉลี่ยตลอด ห้า ปีจะเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส และมีแนวโน้มกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ว่าอย่างน้อยปีใดปีหนึ่งครับในช่วงนี้จะสร้างสถิติอุณหภูมิใหม่ โคบาเรตรองเลขาธิการองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกกล่าวเบื้องหลังตัวเลขทางสถิติปรากฏการณ์นี้คือความจริงอันโหดร้ายที่ว่า เรากำลังหลุดออกจากเส้นทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ในความตกลงปารีส เราจำเป็นต้องเร่งลงมือทำในทันทีเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่เช่นนั้น เราจะต้องเผชิญกับราคาที่ต้องจ่ายอย่างมหาศาล ทั้งในรูปแบบต้นทุนทางเศรษฐกิจนับล้านล้านดอลลาร์ชีวิตผู้คนนับล้านที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้นและความเสียหายอันใหญ่หลวงต่อสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายความตกลงปารีสให้ได้ภายใน สองพันสามสิบ หรือว่าอย่างช้าที่สุดคือ สองพันสามสิบห้า แต่ละประเทศต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่นอกจากจะลดไม่ได้แล้ว การปล่อยก๊าซเรือนกระจกกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โดยปี สองพันยี่สิบสาม การปล่อยก๊าซเรือนกระจกพุ่งขึ้นเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิกะตันคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ดังนั้นจากสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงปี สองพันสามสิบห้า โลกต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าทำไม่ได้ แผนสำรองอย่างการจำกัดอุณหภูมิไม่ให้เกิน สอง องศาเซลเซียส ก็ยังจำเป็นต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงให้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ยิ่งถ้าโลกเริ่มลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกช้าลงเท่าไหร่ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าความหวังการบรรลุเป้าหมายจะดูริบหรี่นะครับ แต่โครงการสิ่งแวดล้อมสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี บอกว่าในทางเทคนิคยังมีความเป็นไปได้ที่โลกจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ สามสิบเอ็ด กิกะตันภายในปี สองพันสามสิบ และ สี่สิบเอ็ด กิกะตันในปี สองพันสามสิบห้า หากมีการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนให้ได้มากขึ้น ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในภาคอาคารและภาคอุตสาหกรรม ตลอดจนฟื้นฟูธรรมชาติและระบบนิเวศ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ ได้เน้นย้ำอีกครั้งครับ เรากำลังเล่นกับไฟ แต่เราไม่สามารถเล่นกับเวลาได้อีกต่อไป เพราะเราไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว และการต่อสู้เพื่อจำกัดอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส จะชนะหรือแพ้ภายในทศวรรษนี้ ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำในปัจจุบัน การลงทุนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หก เท่า หรือคิดเป็นประมาณ เก้าแสนล้านถึง สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี โดยต้องอาศัยการปฏิรูประบบการเงินโลก การสนับสนุนจากภาคเอกชน และความร่วมมือระหว่างประเทศ การลงทุนนี้อาจจะฟังดูมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเศรษฐกิจโลกที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี ก็ถือว่าสมเหตุสมผล เพราะว่าผลตอบแทนของการลงทุนนี้แลกกับการไม่ต้องเจอกับความโหดร้ายของสภาพอากาศสุดขั้ว การล่มสลายของระบบนิเวศ และผู้คนนับร้อยล้านจะไม่ต้องเผชิญกับวิกฤตสุขภาพ วิกฤตอาหาร และวิกฤตน้ำ ซึ่งอาจนำไปสู่การล่มสลายของสังคมได้ครับ โลกของเรามีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านปี กำเนิดจากฝุ่นและกลุ่มก๊าซ ค่อยๆกลายเป็นดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศ มีน้ำและมีสิ่งมีชีวิตแรกถือกำเนิดขึ้นมา ภายหลังก็กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตลอดวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ดวงนี้ โลกผ่านการเปลี่ยนแปลงมานับครั้งไม่ถ้วน เคยถูกน้ำแข็งปกคลุมเกือบทั้งหมด จนมีสภาพเหมือนลูกบอลหิมะมาแล้วสองครั้ง แต่ละครั้งกินเวลายาวนานประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ล้านปี และหนาวระดับที่อุณหภูมิบริเวณขั้วโลกลดต่ำลงถึงลบหนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั้นตลอด หนึ่งร้อย ล้านปีที่ผ่านมา นักธรณีวิทยาและนักบรรพชีวินวิทยาก็ค้นพบว่าโลกเคยร้อนจัดถึงสองครั้งใหญ่ๆ ครั้งแรกคือยุคครีเทเชียสหรือเมื่อ เก้าสิบสอง ล้านปีก่อน ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ทั่วโลก ที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ จนอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น สองจุดแปด ถึง เจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส จากค่าเฉลี่ยในปัจจุบัน ผลกระทบที่ตามมาคืออุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น และระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นตาม เพราะว่าการละลายตัวของธารน้ำแข็ง ถัดมาครั้งที่สองคือยุค พาลีโอซีน อีโอซีน หรือว่า พี อี ที เอ็ม เมื่อประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก ล้านปีก่อน โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภายในเวลาไม่กี่พันปี และอุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มสูงสุดถึง สิบสี่ องศาเซลเซียส แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจครับว่า คาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลในยุค พี อี ที เอ็ม นั้นมันมาจากแหล่งใดกันแน่ มีการเสนอสมมติฐานต่างๆไว้หลายข้อครับ เช่นการปะทุของภูเขาไฟ เกิดไฟป่าขนาดใหญ่ และตะกอนในมหาสมุทรที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา อุณหภูมิสุดขั้วในอดีตทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตบนโลกไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราต้องเข้าใจว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับ มนุษย์ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันเริ่มปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ปีที่แล้วเอง ดังนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบได้โดยตรงกับความท้าทายที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน เพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคนี้ เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์แทบทั้งหมด ไม่ใช่จากธรรมชาติ อีกทั้งยังใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าปี ในการทำลายสภาพภูมิอากาศ ท้ายที่สุดโลกอาจกลับไปฉายภาพซ้ำแบบเดียวกับเมื่อหลายสิบล้านปีก่อน มีอุณหภูมิร้อนจัดจนผลาญทำลายเกือบทุกสิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็สามารถปรับตัวจนกลับมาเป็นสภาพอากาศแบบปกติได้อีกครั้ง มีสิ่งมีชีวิตที่ถูกล้างบางไป มีสิ่งชีวิตที่เหลือรอดมา กลายเป็นโลกอีกยุคหนึ่งที่ยังคงดำเนินต่อไปอีกนาน แสนนานจนกว่าจะดับสิ้น สิ่งที่เราอยากจะสื่อก็คือ ถ้าดาวเคราะห์ดวงนี้พูดได้ มันอาจจะพูดว่า มนุษย์ไม่จำเป็นต้องบรรลุเป้าหมายความตกลงปารีสก็ได้ เพราะไม่ว่าอย่างไร โลกจะดำรงอยู่ต่อไป เหมือนที่มันอยู่มาแล้วกว่า สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านปี แต่มนุษย์และอารยธรรมของมนุษย์ปัจจุบันต่างหากที่จะล่มสลายไป ซึ่งวันนี้มันยังทันนะครับ ยังไม่สายเกินไปที่พวกเราจะเขียนตอนจบของตัวเองใหม่ ให้จบลงแบบ Happy Ending ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ